ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ พบอุโมงค์ใต้ดินสมัยสงครามเวียดนามในจังหวัดอุดรธานี ในขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเตรียมพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ของจังหวัด นายวิเชียร ขาวคำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยพันเอกประกาศสิทธิ์อรดี รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ค่ายพญาสุนทรธรรมธาดา และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุดรธานี ได้เข้าสำรวจพื้นที่บริเวณสถานีเรดาร์เก่า บริเวณด่านค่ายพญาสุนทรธรรมธาดา ซึ่งเดิมเคยเป็นที่ตั้งสถานีเรดาร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสร้างขึ้นในสมัยสงครามเวียดนาม ระหว่างปีพ.ศ. 2508 ถึง 2518 ซึ่งเป็นช่วงที่ทหารอเมริกันได้เข้ามาตั้งฐานทัพในจังหวัดอุดรธานี จากการสำรวจพบว่ามีเสาเรดาร์จำนวนทั้งหมด 48 ต้น จัดเรียงเป็นวงกลมขนาดใหญ่ล้อมรอบฐานเรดาร์เอาไว้ ซึ่งใต้ฐานได้ค้นพบอุโมงค์ใต้ดินที่มีการเชื่อมต่อเป็นเส้นทางโดยรอบบริเวณเสาเรดาร์ทั้ง 48 ต้น โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีมีแนวคิดร่วมกับจังหวัดอุดรธานีเตรียมพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์รวมถึงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ในจังหวัดอุดรธานี โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการพัฒนาพื้นที่ต่อไป แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน